นี่จ้ะโรงเรียนน้องชบาแล้วก็น้องเจรต้าจ้ะ โรงเรียนเขายังใหญ่เลยจ้ะ นี่จ้ะโรงเรียนน้องอ่ะชบาเนาะแล้วก็น้องเจนาต้า เป็นอาคารเรียนแบบที่ว่าใหญ่มากๆเลยจ้ะ ตึกเขาจะยาวไปนู่นตรงด้านหลังตรงนู่นจ้ะ เดี๋ยวจะไปจอดรถให้น้องชบาลงก่อนเนาะเพราะว่าน้องชบาเขาอะร้องเพลงจ้ะ
Do you go through here, babe, or down there?
เขาจะไปดูด้านหลังตรง นู่น
Should be down there, yeah.
โซเวอร์เดสิ เนี่ยเป็นตึกเรียนจ้ะ ยาวไปถึงตรงนู้น ไรเฮีย
Okay.
หนูลูกสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เดี๋ยวเขาไปแล้วจ้ะนางจะเข้าไปแล้วเตรียมตัว ไปตรงด้านหลังเวทีเนาะ นั่นจ้ะไปแล้ว เราจะให้ดูอาคารเรียน ไปนู่นดังหลังนู่นจ้ะไปนู่น โรงเรียนก็นี่ใหญ่จ้ะ เพราะว่ามีแค่โรงเรียนเดียวนะในเมืองที่แบบอยู่อ่ะ อ่าเฉพาะแค่นักเรียนชั้นอ่ะป หกมหนึ่งแล้วก็มสองจ้ะ พอเด็กๆเขาจบกันนี่แล้วเขาก็ไปต่ออ่ะมสามมสี่มห้ามหกจ้ะ จะเป็นอ่ะอีกโรงเรียนหนึ่งเนาะคือ high school จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปจอดรถกันอยู่ตรงฝั่งตรงนู้นเวลาออกอ่ะรถจะได้ไม่ต้องติดเนาะเพราะว่ารถเยอะจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปจอดอยู่ฝั่งนู่นเมื่อตะกี้แค่มาจอดให้น้องชบาลงเนาะเพราะว่าเขาจะได้เข้าไปหลังเวทีอ่ะ ของอ่ะ โรงเรียนเขาจ้ะ โรงเรียนก็นี่ใหญ่จ้ะ พอนักเรียนในเมืองนี่เนาะทั้งหมดเลยจ้ะ ที่เขามาเรียนป หกมหนึ่งแล้วก็มสอง นักเรียนประมาณอ่ะพันห้าร้อยกว่าคนจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาจอดตรงนี้กันพอเวลาตอนออกเนาะเราจะได้แบบว่าออกง่ายๆเนี่ยออกตรงถนนตรงนี้เลย คนเขาเริ่มทยอยมากันเราจะเดี๋ยวตรงนี้ก็เต็มหมดเลย เต็มไปหมดเลยรถจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้เรามานั่งอ่ะ รอดูน้องชบามาร้องเพลงอยู่กับคอนเสิร์ตของโรงเรียนกันจ้ะ เดี๋ยวยังไงมาคอยรับชมกันเนาะ แต่ว่าแบบคงจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ได้ดูกันนิดหน่อยจ้ะ Hi honey.
Hi.
คนเริ่มทยอยมาแล้วจ้ะแล้วอ่ะอ๋อน้องชบาอยู่ตรงนู้น แล้วนักเรียนเขาก็เริ่มแบบทยอยไปอ่ะขึ้นบนเวทีเนาะ ชบา ชบา น้องชบาจ้ะ Macy เราจะให้ดูบรรยากาศเนาะ คนเริ่มทยอยมาแล้วจ้ะ น้องชบา
See, Macy loves me, Keith. Macy loves me. She said.
ตรงนู้นเนาะห้องกระจกอะจ้ะตรงด้านหลังอะตรงนู้นอะจะเป็นห้องที่เขาแบบว่าปรับเสียงแล้วก็เปิดอ่าแสงสีบนเวทีอย่างเงี้ยของด้านหลังอะ ตรงกระจกจ้ะ ผมแดงๆอ่ะ ยืนอยู่ก็ตรงไมโครโฟนอ่ะ เพื่อนของน้องชบาจ้ะ แกบบี้เนาะที่ไปนอนอยู่กับบ้านแหววอ่ะ
The artist who wrote this song, Keith, was written by John Baptiste.
It's Alright was written to show that we just need to leave our
It's alright, oh, it's alright.
น้องชบาจ้ะ มาแล้ว ใส่กระโปรงยาวๆจะอยู่ตรงน่ะน้องชบา
Sing for your mama, eh? Sing for your papa, eh? Sing for the whole world, for the boy or girl, for your number one fan. K O on the beat, okay? I'm a human A O A. Go ahead, go sing it, don't stop, cause the beat won't stop, no way, way, way.
เมื่อคืนนี้เราก็ไปดูน้องชบาร้องเพลงประสานเสียงที่โรงเรียนเราจ้ะเช้าวันนี้เด็กๆเข้าไปโรงเรียนกันเรียบร้อยแล้วแล้วที่นี่อ่ะก็ถึงเวลาเนาะเพราะว่าวันนี้บิลลี่มีประชุมจ้ะเบลก็เลยจะต้องเอากับข้าวนะไปส่งให้บิลลี่ที่ทำงานจ้ะแล้วก็มีเพื่อนๆของบิลลี่จะกินข้าวด้วยจ้ะแล้วที่เนี่ยเบลก็เลยต้องทำพะแนงเนาะไปให้บิลลี่แล้วก็เพื่อนๆของบิลลี่กินกันจ้ะที่ทั้งหมดหกคนจ้ะที่เขาจะกินอ่ะข้าวด้วยกันเนาะข้าวกลางวันด้วยกันแต่บิลลี่นะก็เลยขอแบบว่าให้แบบนะทำอาหารไทยให้บิลลี่นะไปอย่างหนึ่งจะเป็นพะแนงเพราะว่าบิลลี่แล้วก็เพื่อนของบิลลี่เขาก็จะอ่าสั่งอาหารข้างนอกด้วยจะเป็นพวกพิซซ่าเป็นพวกไก่ทอดอะไรเนี่ยมีอาหารอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยจ้ะแล้วบิลลี่ก็เลยบอกแบบว่าให้ทำอาหารไทยไปแค่อย่างเดียวตามจริงน่ะแบบว่าจะทำลาบไก่แล้วก็จะทำอ่า อ่าทอดปอเปี๊ยะไปด้วยเนาะแต่บิลลี่บอกว่ากลัวอาหารมันจะไม่หมดเพราะว่ามีทั้งอาหารฝรั่งด้วยแบบก็เลยนี่ลงมือทำพะแนงไก่แต่เดี๋ยวยังไง เราต้องรีบเนาะแบบก็เลยไม่ได้ให้ดูวิธีการทำที่แบบทำเนาะเดี๋ยวยังไงไปดูแค่ตอนที่แบบใส่ใบมะกรูดลงไปก็พอจะว่าแต่ว่าสีสันน่ะไม่ได้เป็นแบบว่าสีแดงอะไรมากเนาะเพราะว่าเพื่อนของบิลลี่บางคนเขากินพริกอ่าได้ไม่เยอะเนี่ยแบบก็เลยใส่แค่พริกแกงพริกแกงอ่ะพริกแกงพะแนงน่ะไม่เผ็ดมากจ้ะแล้วที่เนี่ยแบบก็เลยแบบว่า เอ่อไม่ไม่ใส่พริกเนาะไม่ไม่ซอยพริกเพิ่มลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงพะแนงไม่เยอะอย่างที่เราเคยทำกินกันกับบ้านเพราะว่ามีเพื่อนฝรั่งกินด้วยจ้ะ นี่จ้ะสีพะแนงของแหววก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะโรยมะใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ รสชาติอย่าถามจ้ะอร่อยอร่อยฝีมือ <laughs> ฝีมือทำแกงพะแนงแหววซะอย่างเนาะอร่อยจ้ะอ๋อแต่ว่าแหววไม่มีมะเขือพวงเนาะแหววก็ไม่ใส่จ้ะแหววก็ใส่แค่เนื้อไก่แล้วก็กะทิแล้วก็เครื่องแกงพะแนงเนาะแล้วก็มีใบมะกรูดจ้ะแหววจะไม่ใส่ผักอย่างอื่นจ้ะเพราะว่าถ้าใส่ผักอย่างอื่นมันก็ไม่เป็นแกงพะแนงใช่ไหมล่ะเราไม่มีอะมะเขือพวงก็ไม่ต้องใส่จ้ะก็ใส่แค่นี้แหละ นี่จ้ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะเราก็จะเทพะแนงลงไปในกล่องเลยจ้ะ ดูพะแนงของแหวว เสียอย่างเดียวนะเราไม่มีอ่ะ มะเขือพวงจ้ะ นู้จ้ะกลิ่นยังหอมเลย เราตักไปเกือบหมดหม้อเลยจ้ะสำหรับหกคนเนาะกำลังพอดีเลยจ้ะ ได้ข้าวสวยก็มีพะแนงของเราจ้ะ เดี๋ยวเอาข้าวไปส่งให้บิลลี่แล้วกับเพื่อนบิลลี่กันจ้ะ เดี๋ยวไปส่งกับข้าวให้บิลลี่กันจ้ะ เราคิดว่าแบบคงอัดคลิปวิดีโอให้ดูไม่ได้เนาะที่ทำงานของบิลลี่จ้ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ราชการเนาะ เหมือนคนอ๋อไม่ใช่เขาเล่นสเก็ตบอร์ด <laughs> ก็ตรงถนน
Well, well. She can't hear. All right, bye.
เราตัดหญ้าเสร็จไปอ่ะครึ่งนึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งอ่ะพักเหนื่อยก่อนสักแป๊บจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราตัดหญ้าเสร็จไปเท่าไหร่แล้ว ที่เราใส่ผ้าปิดจมูกไม่ใช่อะไรหรอกจ้ะเราแพ้เกณฑ์เกสรดอกไม้เนาะ ดู ดอกไม้ร่วงอ่ะหมดแล้วจ้ะ เหลืออยู่นิดเดียวนะ ดอกไม้ที่บานๆร่วงหมดแล้วดูเราจะให้ดู สีอย่างสวยเลย สีชมพูจ้ะ เราตัดเซตไปแล้วเนาะตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งจ้ะ ส่วนตรงนู้นเราตัดเซตเรียบร้อยแล้วตรงนู้นตัดเซตแล้วจ้ะ เหลืออยู่แค่ตรงนู้นตรงศาลาแล้วก็ตรงสวนพักแบบอยู่หน่อยนึงเราก็เซตจ้ะ เดี๋ยวหยุดอ่าพักเหนื่อยก่อนจ้ะ เราจะให้ดู สิ้นเดือนนี้มั้งบิลลี่ก็จะมาเปิดสระว่ายน้ำแล้วจ้ะ อากาศวันนี้ยังหนาวอยู่เด้ อากาศยังหนาวอยู่ บิลลี่อ่ะทาสีตรงระเบียงหลังบ้านจ้ะ สงสัยเขาไปยุดพักมั้งตรงโรงรถเราเมื่อกี้ว่ามองไปยังเห็นบิลลี่อ่ะทาสีตรงระเบียงอยู่ เดี๋ยวอากาศดีๆเนาะ เราจะมานั่งอ่ะปิ้งย่างกันจ้ะ แล้วก็มาก่อไฟเนาะอยู่ก็ตรงเนี้ยตรงหลังบ้านกัน เดี๋ยวจะมานอนตั้งแคมป์อยู่ก็ตรงหลังบ้านด้วยจ้ะ อ่าทุกๆปีเนาะ เราจะมากางเต็นท์กันจ้ะอยู่ตรงเนี้ยตรงช่วงหนาร้อนอ่ะแล้วก็มานอนอยู่ก็ตรงหลังบ้านกัน คืนหนึ่งสองคืนอย่างนี้เนาะ เอาเดี๋ยวเดินไปหาบิลลี่ก่อนบิลลี่ทำอะไร บิลลี่บอกว่าบิลลี่อ่ะหยุดทาสีระเบียงก่อนจ้ะเพราะว่า เนี่ยเราจะให้ดู เนี่ย เกสรดอกไม้จ้ะดูเห็นไหมสีเหลืองๆอ่ะที่เป็นแบบว่าเหมือนฝุ่นละอองน่ะเป็นเกสรดอกไม้จ้ะ บิลลี่ก็เลยแบบว่าทาทาสีทับระเบียงไม่ได้ต้องล่างระเบียงอีกก่อนจ้ะ ล่างระเบียงก่อนถึงจะทาสีทับได้อีกเนาะเพราะว่าเกสรดอกไม้นะมันเกาะเต็มเลยจ้ะ เราจะพามาดูนะพามาดูต้นดอกไม้ของแหววจ้ะ ดู หญ้าขึ้นอีกแล้ว วันนั่นน่ะที่แหววถอนหญ้าเสร็จใช่ไหมแล้วแหววยังไม่ได้สเปรย์แบบว่าฆ่าหญ้าไงปกติอ่ะปกติถ้าเราถอนหญ้าตรงเนี้ยออกหมดแล้วเราก็ต้องเอายาน่ะมาฉีดไม่ให้หญ้ามันเกิดขึ้นจ้ะ แต่วันนั่นน่ะฝนมันตกเนาะแหววก็เลยไม่ได้เอาไอ้ยาน่ะมาฉีด หญ้ามันก็เลยงอกขึ้นอีกจ้ะเดี๋ยวเราต้องมาถอนหญ้าตรงนี้อีกแล้วเด้นี่นะดู เดี๋ยวเราจะพาดู ดอกไม้เนาะ ดอกสีม่วงๆนี่จะขึ้นช่วงนี้จ้ะเดี๋ยวอะเดี๋ยวต้นนั้นเนี่ยจะเป็นดอกสีเหลืองๆเนาะจำชื่อไม่ได้ว่าดอกอะไรเดี๋ยวมันก็จะบานในช่วงอ่ะหนาร้อนจ้ะ ว่ายังสวยเลย เราจะพาไปดูดูบิลลี่ ไฮฮันเนี่ย
Bye.
บิลลี่มาจัดตกแต่งตรงขอบจ้ะ ตรงที่แบบตัดหญ้าไปแล้วเนาะ เพราะว่าแบบตัดหญ้าออกไปแล้วก็มาจัดตกแต่งเนาะ เราจะพามาดูดอกกระดิ่งของแหววด้วย ด้วย เราจะให้ดูดอกกระดิ่ง อะยังงามเลยจ้ะด้วย กลิ่นยังหอมเลยเด้ ออกเต็มเลย เราจะให้ดูดอกกระดิ่งอะอย่างงามเลยจ้ะ เล็กๆแต่ว่าเหมือนเป็นกระดิ่งเลยอะ เหมือนกับกระดิ่งเลยจ้ะ เราก็เลยเรียกดอกกระดิ่งเนาะ หอมด้วยจ้ะกลิ่นยังหอมเลย สวยด้วยหอมด้วย เดี๋ยวไปตัดหญ้าก็แบวกันต่อเลยจ้ะแบบพามาดู ดอกกระดิ่งแล้วเนาะตรงเนี้ย อะอย่างสวยจ้ะแล้วกลิ่นก็หอมมากๆเลย กลิ่นเหมือนกลิ่นหอมดอกมะลิเราเลยอะแต่ว่ากลิ่นจะหอมแบบว่า จะกลิ่นแรงกว่าดอกมะลิหน่อยนึงจ้ะแต่กลิ่นหอมมากๆเลย อ่าตัดตกแต่งเนาะตรงขอบๆเนี่ย ตรงที่ว่า รถตัดหญ้าของแหววเข้าไม่ถึงน่ะแล้วก็ให้บิลลี่ตัดหญ้าตรงนั้นเอาจ้ะ เดี๋ยวไปตัดหญ้ากันต่อ
Just joking.
เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตรงที่แหววนั่งพักเนาะเวลาแหววทำอ่าสวนผักหรือว่าทำความสะอาดหลังบ้านจ้ะแหววก็จะมานั่งพักอยู่ตรงนี้เนาะ เอาบิลลี่ออกมาแล้ว บิลลี่เป่าเกสรดอกไม้ที่ติดกับตรงอ่ะเปออกให้แหววแล้วจ้ะแหววก็เลยมานั่งได้เนาะ เกสรดอกไม้เต็มเลยแหววต้องใส่ผ้าปิดจมูกเอาจ้ะ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านเนาะอาบน้ำแล้วก็จะทำอ่ะกับข้าวเย็นให้ลูกๆกินจ้ะ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกๆเขานอนแล้ว แหววก็ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก่อนนอนเนาะแหววก็จะมานั่งทักอ่าผ้าห่มจ้ะเพราะว่าแหววว่าจะให้เสร็จอ่าภายในอ่า สองเดือนนี่จ้ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าแต่ว่าแหววก็ทำวันละนิดเนาะ เดี๋ยวทำวันละนิดก็เสร็จเองจ้ะ เราก็ทำอย่างนี้แหละปกติของแหววเนาะลูกๆเขานอน เราก็มานั่งอ่าทักผ้าห่มของแหวว เพราะว่าแหววจะทำผ้าห่มมา ลายดอกทานตะวันเนาะสามผืนจ้ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำเซตผืนเนี่ยตอนไหน แต่ก็กะว่าจะให้เซตภายในอ่ะอีกสองเดือนข้างหน้านี่จ้ะ กรรไกรแหววอยู่ไหน นี่จ้ะ ยังเหลืออีกหลายดอกเลยถึงจะเซ็ตถ้าแหววหมดด้ายก้อนนี้แล้วแหววไม่รู้ว่าก็ร้านค้าน่ะเขาจะมีอ่ะด้ายมาขายไหม เพราะว่าวันนั้นน่ะที่แหววไปน่ะมันเป็นอ่ะด้ายม้วนสุดท้ายจ้ะคิดว่าเขาคงเอามาขายอีกแหละ นี่จ้ะ หนึ่งดอก เดี๋ยวทำเซตไปเราประมาณ ยี่สิบกว่าดอกแล้วมั้งแบบเนี้ย ยังเหลืออีกจ้ะเนี่ยดู เหลืออีกเยอะเลย เหลืออีกประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าดอกมั้ง เราก็เซตจ้ะ เนี่ยเราจะต้องมาทักขอบอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีจ้ะแหววขอตัวไปทักผ้าห่มพอทักเซตได้ เอ่ออีกสักสองดอกแหววก็จะไปนอนแล้วจ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าก็ลูกๆเนาะตอนนี้ก็ง่วงนอนแล้วแต่ว่าก็อยากจะทักผ้าห่มให้มันเซ็ตจ้ะไว้เจอกันจ้ะบ๊ายบาย